เพื่อนๆเป็นแบบนี้ไหมคะ ไม่มีแรง อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย ปวดเมื่อยไปตามตัว เจ็บตามข้อ นอนก็ไม่ค่อยหลับ อารมณ์หงุดหงิด ซึมเศร้า หลงลืม เวียนศีรษะ อาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกมากตอนกลางคืน ผิวพรรณไม่สดใส มีฝ้ากระขึ้นบนใบหน้า ผมหลุดร่วง ผมแห้งกระด้าง ไม่สลวยเหมือนเมื่อก่อน ตาแห้ง เคืองตาบ่อยๆ ช่องคลอดแห้ง อารมณ์ทางเพศก็ไม่ค่อยมี บางทีก็มีอาการชาตามมือและเท้า ไขมันสะสมตามหน้าท้อง ต้นขา กระดูกบางและเปราะง่าย มีอาการภูมิแพ้ เจ็บป่วยง่าย ประจำเดือนมาก็ผิดปกติ อาการที่เกิดขึ้นเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเสียสมดุลของระบบฮอร์โมน และภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะ ซึ่งมาจากสาเหตุที่อายุเพิ่มขึ้น อาการนี้ยังเป็นอาการเริ่มต้นของวัยทองของทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะผลวิจัยบอกว่าการรักษาด้วยฮอร์โมนเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง รู้ก่อนป้องกันได้ค่ะ หากเพื่อนๆสงสัยลองแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ